สำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ VIOS 1.5J ปี 2015 นะคะ ค่าตัวถูกมากเพียง 259,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 นะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการซื้อสดคันนี้นะคะ ไม่มี VAT นะคะ ฟรีโอนให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ คันนี้รถมือเดียวสภาพสวยๆ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ ได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวติดตรงแก้มข้างรถนะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะผ้าสภาพเดิมๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยผ่อน 5,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้รถสภาพสวยๆนะคะ ราคาเบาๆไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกับนัทเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกันนะ ใครที่มองหารถไปใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นตัว VIOS 1.5J ปี 2015 นะคะ ราคาค่าตัวถูกมากนะ 259,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้รถปี 2015 โฉมใหม่ไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัทได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0982609587 นัทเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ หรือสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะซื้อสดนะคะ คันนี้นัดฟรีโอนฟรี VAT ให้เลยนะ จบราคาหน้าป้ายเลย 259,000 บาทนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มีการตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ 274 รายการนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถมือเดียวสภาพสวยมากนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลูกค้ารีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 7กไก่กไก่ 7ขออภัยป้ายทะเบียน 5กไก่กไก่ 7481 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะสำหรับไฟหน้านะคะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ รถสีบรอนซ์เงินสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองครบนะ ผ่อน 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 12,000 ก็สามารถออกคนเดียวได้นะคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับไฟเลี้ยวของรถนะคะคันนี้จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ พวกสันเหลี่ยมคม ตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นตัว VIOS นะคะ 1.5J ตัวเริ่มต้นเนาะคันนี้นะคะยังได้เป็นล้อกระทะอยู่นะคะ ลูกค้าส่วนยางนะคะ ลูกค้ายางเสื่อมสภาพอันนี้แจ้งตรงๆเลยนะ เดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ วันที่รับรถลูกค้าได้รถสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะ โครงสร้างของรถเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตด้านในมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงาน การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรี 1 ปีนะคะ แล้วก็พวกภาษีพรบเราดูแลให้นะคะ ลูกค้ารับรถไปเนี่ยคือสภาพพร้อมใช้เอาไปวิ่งใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังคันนี้เอาไปวิ่งใช้งานได้อีกเป็น 10-20 ปีเลยนะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะอึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกนะคะ แล้วก็ศูนย์บริการของ Toyota เนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ปรับองศาด้านในเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเวลาจะพับเก็บเนี่ยจะเป็นแบบพับมือนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กุญแจมีให้ครบ 2 ดอกเลยนะคะ ตัวจริงและตัวสำรองนะ เป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคันนี้ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ของคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ แล้วก็มีที่วางด้านหน้าแก้วน้ำด้านข้างอีกหนึ่งที่นะคะพวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะคะเลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะลูกค้าสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์คันนี้นะคะ อยากได้รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆตอบโจทย์แน่นอนนะคันนี้ไมล์ 208,000 โลนะคะ อันนี้คือบอกตรงๆเลยไม่มีปกปิดข้อมูลนะคะ 208,000 โลนะลูกค้า แต่ว่าเครื่องยนต์ของ Toyota ไม่ค่อยมีปัญหานะ อึดถึกและทนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi แล้วด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้4ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำด้ายขาว เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคันนี้ใครสนใจนะหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่นะคะ ลูกค้า เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ บอดี้กว้างๆนะคะ ลูกค้ารีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ออกง่ายนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่หรือว่าคันนี้ใครอยากซื้อสดนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิป ไม่บวก VAT เพิ่มฟรีโอนให้เลยนะ จบหน้าป้ายเลยนะคะ 259,000 บาทเท่านั้นเองนะ ลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้มได้รถปี 2015 โฉมใหม่ไปใช้งานกันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้นะ 5กไก่กไก่ 7481 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนนะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ คันนี้มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีไขไม่มีเขียบเขยื้อนเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน รูน็อตกลมๆนะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่ครบเครื่องมือครบนะคะ แม่แรงอยู่ด้านในนะ ซีลนะคะ ด้านข้างเดิมๆจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ เม็ดอาร์ตชัดเจน ไม่มีรอยสนิมกัดกิน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ การันตีให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ใครสนใจนะคะ หารถมือสองสวยๆ ราคาเบาผ่อนสบายไว้ใช้งานอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญ รถทุกคันต้องมีแผ่นเพจนะคะ คันนี้แผ่นเพจชัดเจน ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เช็คประวัติศูนย์ toyota ได้ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ เช็คได้เลยนะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ภายในนะนี่ สวยๆนะคะคันนี้ภายในสวยๆไม่มีช้ำเลยนะ ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ในราคา 259,000 บาท ได้รถปี 15 ไปใช้งานกันเลยนะนี่ มีการตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ 274 รายการนะ ตรวจ 274 รายการการันตีโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นรถมือเดียวนะ รถมือเดียวฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบคันหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตตรงแก้มตรงด้านในนะคะนี่เดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พวกหัวน็อตต่างๆ ตรงที่อื่นๆเนี่ยก็คือไม่มีไขเลยลูกค้า เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะซีลด้านในนะคะ สีขาวไข่ไก่นะคะ ซีลเดิมๆเลยนะคันนี้หัวน็อตตรงแก้มด้านในไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตด้านในนะคะ คานนะคะเดิมๆเลยคันนี้หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนรูน็อตกลมๆนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ ปี 2015 Vios 1.5J ราคาเหลือเพียง 259,000 บาทเองนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 นะคะ ลูกค้าผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อสดนะคะคันนี้นัดให้ราคาหน้าป้ายเลย ไม่มีบวก VAT ไม่มีโอนนะคะ เราฟรีโอนให้เลยนะลด VAT ให้เลยจบหน้าป้ายเลย 259,000 บาทนะคะคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ